สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel ที่รัก และเคารพทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมเดินทางพาพี่น้องมาชมหน่วยหนังของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทีมงาน แสงทองภาพยนตร์นะครับ เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้วยราชบุรีรัมย์ นะครับ น่าจะเป็นหน่วยหนังที่อยู่อำเภอห้วยราช นะครับ วันนี้ก็ ลงจอขนาด สิบสี่ เมตรครับผมนะฮะเต็มพื้นที่เลยครับผมนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องปั่นไฟวันนี้ใช้เป็นเครื่องปั่นไฟของทีมงานรถแห่ ขมิ้นสีทองของอาจารย์มิตรนะครับผมโอ้นะฮะ สวยงามครับพี่น้องนะฮะระบบไฟแสงสีเสียง รอบจอนะครับด้านข้างจอนะครับ โอ้ตู้เบสนี่สวยนะครับพี่น้องนะฮะนี่ครับ ตู้เบสมองไกลๆนี่โลโก้ พี เอ็น นะครับผมน่าจะเป็นตู้ พี เอ็น ของอาจารย์พลนะครับผมก็ ข้างละ กี่ใบนี่พี่น้องสี่ สามสิบสองข้างละสิบสองใบครับผมเสียงกลางก็โว้นะฮะ น่าจะ เสียงน่าจะไม่ธรรมดานะครับกับทีมงานแสงทองภาพยนตร์ของอำเภอห้วยราชนะครับผม นี่นะฮะ ตู้ลำโพงสวยมากครับพี่น้องนะครับ ใช้เป็นของ พี เอ็น ของอาจารย์พลนะครับผมนี่นะแขวนทรัสแบบนี้เลย จอโค้งเรดาร์ครับผมจอขนาด สิบสี่ เมตรวันนี้ นะครับไฟกระแทกหน้าจอ จัดเต็มนะครับ แท่นฉายอยู่ฝั่งนู้นครับพี่น้องนะนู่นครับทีมงานพักผ่อนอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานรถแห่นะครับวันนี้ อืมนะน่าจะคั่นเวลาเปิดรถแห่ให้ฟังก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแท่นฉายนะครับผมนะก็ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ นะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับว่า ทีมงานแสงทองใช้ตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะฮะแท่นแรกก็จะเป็น ที ดี เค ครับพี่น้องนะครับ เอ็ม ที เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเด้อเอาว่าเอาประขับในส่วนไหนนะครับ สเต็ปดึงไฟครับผมนะโอ้ใหญ่เลยครับวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เด้อวันนี้เพราะว่าใช้เป็นระบบเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่นะฮะมาดูขุมพลังที่ ทีมงานแสงทองใช้งานอาใช้ในการขับ พลังเบียดในวันนี้นะครับโอ้สวยงามครับผมจัดระบบระเบียบได้ สวยมากนะครับใส่ลงใส่เล็กไว้อย่างดีนะครับ อี คิว Cross เป็นของทาดานะครับ ด้านล่างก็ มี cross นะฮะ Power ก็จะเป็น เอส เอ อี นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับผม สามแท่นเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของขับเบสหรือเปล่านะฮะก็จะใช้เป็น Vortex นะครับ สามพันหกร้อย แล้วก็จะมีเป็น Vortex นะครับ Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส ด้วยนะครับ มิกฝั่งนู้นครับผม โอ้นะฮะ อุปกรณ์ไม่ธรรมดาครับผมนะจอสวยครับผมเป็นสีแดง นะครับผมจัดฟอร์มจอ ถือว่าดูดีเลยนะครับไม่ ไม่รกอ่ะมองไปไม่เกะกะเลยนะครับผมจัดระเบียบไฟแสงสีเสียงได้สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตู้ลำโพงก็ แขวนได้โอเคสวยงามมากครับผม พลังเสียงนี่ เห็นช่องแม่พึ่งร้อยแปดไลค์นะครับบอกว่าลองเพลงเอ่อลองเสียงแค่สองเพลงเองนะสะเทือนทั้งหมู่บ้านเลย นะครับเสียดายครับผมมาช่วงลองเสียงไม่ทันนะครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้ทีมงานแสงทองภาพยนตร์ ก็สามารถจัดชุดได้ทั้งระบบไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟ นะครับก็สอบถามติดต่อ ราคาไปได้กับอาจารย์วุฒินะครับผม สัญญาซาวได้นะครับเพราะว่าชุดอุปกรณ์เครื่องเสียงนี่เป็นของทีมงานสัญญาซาว นะครับผมแต่ว่าชื่อหนังก็จะเป็นแสงทองภาพยนตร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ ซี นะครับผมมานั่งรอโอ้มึงจะนับเลย งั้นในเกิดการเสด็จแบบเป็นงานอะไรครับพี่
พักไปคิดพักไปกินเจสนอง
เป็นเป็นงานอะไรครับวันนี้
กินเจ
งานงานงานศพครับ
อ๋องานชาวพนักกิจงานขาวดำ
งานศพย่าครับ
อ๋อนะครับผมนี่ก็เป็นพี่ๆที่เป็นเจ้า
ติดตามครับแสงทองครับภาพยนตร์ครับ
ติดตาม แสงทองภาพยนตร์
ตามครับ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ
เสื่อมตะนังนางใช้สวงมุนเนอบาทไม่เตือนสวงเนอ
ไปไปคูได้หมอ
<laughs> ใบคูดเฮย
ว่า
โอ้นะ
สไลด์มัดบันโมวัดไงในวัด
ใจมันรักหนูไหมนะ
ใจรักครับผมติดตามครับผม
ลางานมาเลยวันนี้
ตามผลงานเลยขอยอดไลค์หนึ่งหมื่นไลค์ครับผมติดตามครับเอฟซีครับผม
มารอเลย ครับผมกว่าหนังจะฉายนี่หมดเป็นลังแน่นอน <laughs> โอ้ขอบคุณ
เป็นรังแน่นอนครับผม
เอฟ ซี ด้วยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรบอง
เอฟ ซี ครับผม
สวายสวายจี
สวยจริงเนาะสวยจริงใหญ่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเขตสวายจีกเรานี่แหละเนาะนะเรียกว่าสวายจีกดีกว่าเนาะ
ครับครับเขตสวยจริงครับผม บ้านน้องขามหมู่เจ็ด
อ๋อบ้านหนองขามหมู่เจ็ดนะครับผม
หนองขามหมู่เจ็ด อยู่ในเขตหนองปลือครับผม
โอ้ขอบคุณด้วยละกันนี่ก็จะเป็นทีมงานของเจ้าภาพแล้วก็
ครับผม
เอฟ ซี ด้วยนะครับสุดยอดเลยไม่เตือนสว่างมุนเด้อเยอะมึงจะนับเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมงานนะครับผมที่มาติดตั้งหน่วยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นทีมงานรถแห่ขมิ้นสีทองด้วยแล้วก็จะเป็นทีมงานของ สัญญาซาวนะฮะแสงทองภาพยนตร์นะครับ โอ้จุงกะพองเนอบัตรสวัสดีทีมงานทุกๆท่านพองบัตรสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้นึมเนี่ยเธออวยจอนนี่ซุ่มนกคะแนนเลยเนอนี่ <laughs> นะ มันจองเดินตัวมือเตะเต็กดิ่งเต็กดิ่งความลับกีตากีเธออวย <laughs> นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น รถหน่วยที่ขนมาด้วยนะครับเป็นหกล้อนะครับแจ๋วเลยครับผม มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับผมนี่นะฮะพลังเสียง พี เอ็น ของอาจารย์ พลนะครับละหารสายรับประกันเรื่องเสียงสั่นสะเทือนแน่นอนครับข้างละสิบสองใบรับประกันไข่สะเทือนแน่นอนครับพี่น้อง นะมีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผมพื้นที่ไหนที่ จัดจ้างใช้ได้นะครับผม นี่นะ รับประกันครับอลังการแน่นอนนะครับจ้างไปไม่ผิดหวังแน่นอนกับทีมงานอำเภอห้วยราชนะครับของอาจารย์วุฒิ สัญญาซาวทีมงานแสงทองภาพยนตร์ด้วยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับผม เอามาตากแดดนะทำความสะอาดกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ตรงบ้านสวายจีกนะครับก็คือทางที่จะไปไฟแดงนะครับผมทางข้ามไปบ้านสนวน นะครับผมเป็นงานฌาปนกิจนะครับพื้นที่วันนี้ก็นี่แหละครับผม เป็นพื้นที่สวนของทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับผมก็ ลงจอขนาด สิบสี่ เมตรเต็มพื้นที่พอดีเลยครับผมนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้เคียงมาฟัง sound check ได้บรรยากาศช่วงเย็น นะครับผมก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมในวันนี้ด้วยละกันนะครับกระเดาละไงเนี่ยร้อนมากครับผมตอนนี้เวลาประมาณสิบ บ่ายสองกว่านะครับผม นี่นะครับเดินระบบเรียบร้อยนะฮะ โอ้เจ๋วจริงๆสน่อมจะนับเลยครับ สวยงามครับพี่น้องนะเป็นอีกหน่วยหนึ่งที่แบบจัดระบงระเบียบฟอร์มการดีไซน์ การตั้งจอประดับไฟประดับต่างๆ ได้สวยงามครับผม มีงานมีการก็เรียกใช้ได้เด้อนะครับทีมงานบ้านเราบุรีรัมย์ นะครับกับแสงทองภาพยนตร์ด้วยละกันครับผม วันนี้ได้ระบบเครื่องปั่นไฟด้วยเนาะน่าจะ สะเทือนแน่นอนครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับผม สุดยอดเลยครับ ครับผม อ๋อติดตามทางช่องไหนใช่ไหม ทาง ช่องลีทองจี Channel ครับผม อ๋อครับผม ลีทองจี Channel ครับผม
ผมมาจาก
จะ
เอฟ ซี ศรีสะเกษนะครับผม
โอ้มาจากศรีสะเกษเลย
ติดตามครับแสงทองครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
เดินวันนี้ครับ
เออเมืองเกลือเลย
ตั้งใจมาครับพี่ตั้งใจมาครับ
เดินทางมาดูแสงทองโดยตรงเลย
ครับ มาตั้งแต่บ่ายสองกว่าครับ
เออ ว้าดนะสุดยอดจริงๆเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่
นี่ครับผม ใจมากครับผม
นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม <laughs> นะ อ่ะวันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้แล้วกันมีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากได้ภาพยนตร์ไปรับใช้ในงานของท่านราคาย่อมเยา แสงทองภาพยนตร์ก็ติดต่อสอบถามทีมงานสัญญาซาวได้ครับผมนะราคาน่าจะ สบายกระเป๋านะครับผมสำหรับท่านเจ้าภาพ ที่ กำลังมองหาภาพยนตร์ไปประดับงานเด้อนะครับฝากไว้ด้วยอีกทีมงานหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยละกันวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ